ออกจากโรงเรียนมาก็ซื้อผัก ซื้อผักแล้วก็มาโรงพยาบาล ของอยู่ในรถนะคะ พ่อใหญ่เอาใบจอดรถก่อน เอาใบจอดรถแล้วเฮาสิไปกินกาแฟท่าค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวไปกินกาแฟ พอกลับบ้านไปมันก็ย่างขึ้นถึงบ้านก็สิหมดเวลาแล้วแม่นบ่ ก็เลยบ่ขึ้น ก็เลยมาโรงพยาบาลก่อน เจ๊เอื้อยฮอดแล้ว เรียบร้อย ตอนแม่น้อยยังอบรมอยู่ ส่งข้อความมาว่าฮอดสนามบินแล้ว ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อมึงเมืองไทย ว่าซั่นว่า เออ กูฮู้ กูแฮ่งไปแฮ่งสิฮ้อนคัก เดือนกูไป ว่าซั่น แฟ ถามเพิ่นว่ากินอาหารเที่ยงบ่ เขามีอาหารเที่ยงอยู่ เพิ่นว่าบ่ ก็เลยกินกาแฟซื่อๆ เพราะว่าแม่น้อยสิกลับไปกินข้าวบ้านเนาะ โอ้ย คันพี่น้องเอ้ย คัน อยู่ห้องคนเดียวต้องตรวจคนเดียวนะจ๊ะ ตรวจความดัน ต้องใส่ถุง ต้องเฮ็ดตามรูปค่ะ แล้วก็ต้องกรอกอันนี้ด้วย เสร็จ แล้วก็หย่อนลงตู้นี้ เพราะว่าเดี๋ยวหมอเขาสิเอาไปให้หมอประจำไข้แม่น้อยเองเนาะ เสร็จ หิวข้าวเด้อ หุงข้าวก่อน กินแต่กาแฟหมดมื้อสิตายแล้ว แหน่ กินอีกกูก็บ่ต้องนอนละมื้อนี้ ใช่ล่ะ มันได้เนาะหามึง เอ้า หมอคือเฮ็ดใบสั่งยาให้ข่อยแบบตีลังกากลับจังซี่เนาะ งงกับหมอเด้ แทนที่สิเอาแบบขึ้นข้างเทิงแล้วจะมาขึ้นข้างล่าง ข่อยย้อนเมื่อกี้ยืนเถียงกันอยู่ ฉันสิเอา ฉันสิเอา มื้ออื่นกูไปเอาใหม่ก็ได้ เพราะกูต้องไปหามึงอยู่ เดี๋ยวกาไปก่อน มันบ่เป็นตามขั้นตอนแม่พี่น้อง 03/25 เดือนหน้ารับหลายโต หมดหลายเด้เดือนหน้านี่ เอ้า คือตัวเดียวกัน มื้ออื่นเอาสองโต มื้อนี้ก็รับมาสองโต ไปหาหมอมา บ่แล้วเด้ ถือกลับไปนำโรงพยาบาลมื้ออื่นเดี๋ยวสิลืม ไปเอามื้ออื่นอีก มีใบเสร็จค่ายามื้อนี้ มื้อนี้ไปเนาะ ไปพบหมอ ก็เว้าเรื่องขานี่แหละ เว้าเรื่องอาการ แล้วก็ตรวจความดัน ปรากฏว่าความดันสูง หมอเลยถามว่าช่วงนี้เธอมีหยังซีเรียสบ่ มี ช่วงนี้ฉันมีเรื่องซีเรียส ฉันมีเรื่องคิดหลายอยู่ บัดนี้หมอว่าบ่ได้เด้ มันสูงแฮงแบบนี้ มื้ออื่นให้แม่น้อยไปตรวจเลือดตอนเช้าเนาะค่ะ อย่าฟ้าวกินหยังไป มื้ออื่นนี่หมอเขียนใบให้แล้ว มื้ออื่นยามเช้าไปตรวจเลือด เพื่อที่จะเช็คว่าแม่น้อยแพ้เกสรดอกไม้ 100% บ่ แล้วก็เช็คเลือดแม่น้อยเรื่องความดันนำ แล้วก็เช็คเลือดแม่น้อยเรื่องยา เรื่องตับนำนะคะ มื้ออื่น เพราะว่าหมอว่ามันเป็นไปได้ ยาที่กินนี่มันมีผลข้างเคียงกับร่างกายหลายอย่าง เฮ็ดให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ตอนนี้บ่แม่นซึมซื่อๆ สิได้อีใบมาพร้อมนะคะ ตอนนี้ ไม่ใช่ซึมเฉยๆ นะ มันจะได้อีใบมาด้วยนะ ทีนี้ก็เลยตรวจเลือดก่อนนะคะ เป็นจั่งใดเดี๋ยวแม่น้อยมารายงาน มื้ออื่นไปตรวจเลือดแล้วก็ไปใส่อันแนววัดความดัน 24 ชั่วโมงนะคะ วัดความดันแบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วบัดนี้หมอเขาสิไปใส่เครื่อง เขาก็สิไปเช็คเองว่าสิต้องกินยาลดความดันอีกบ่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ความดันขึ้นสูงแฮง หมอย้านมันมีปัญหา แล้วก็ยาซึมเศร้า กับยาที่ใส่โรคใหม่แม่น้อยนี่ ตอนนี้ต้องค่อยๆ เปลี่ยนยาให้มันเข้ากัน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนยาชุดนี้ ยาตัวอื่นก็สิบ่เข้ากันอีกจั่งซี้นะ ยามันสิต่อต้านกันเอง หมอต้อง เขาเอิ้นหยังล่ะ ไปนั่งประชุมกันกับหมอหลายๆ คนก่อนนะคะ ส่วนเรื่องขานี่หมอก็บอกแล้วว่า ไปมื้อนี้นะหมอบ่ได้ตรวจขา เพราะว่าหมอบอกว่าบ่ต้องทดสอบขาก็ได้ เพราะว่าหมอกายภาพบำบัดของแม่น้อยนะ เช็คค่าของขาอีหยังมาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ผลออกมาดี ที่นี่เพิ่นก็สิบ่ไปตรวจเรื่อง ก็สิบ่ทดสอบเรื่องขาอีก เพราะว่ามันผ่านการทดสอบจากหมอ หมอกายภาพมาแล้ว แล้วเขาส่งผลมาทุกอย่าง เราเข้าใจแล้ว ในส่วนของเรานี่สิควบคุมและดูแลเกี่ยวกับยาที่กินรักษานะคะ เพราะว่าเราควบคุมยาแม่น้อยตอนนี้หลายอย่าง เกือบ 10 อย่างค่ะยานะ เบิ่งติ หน้าหลังเต็มหมดนี่ บัดนี้แม่น้อยได้ถามหมอว่าแม่น้อยจะต้องฟ้าวเอายากินยารักษาโรคปกตินี่เลยบ่ หมอก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวเอา เพราะว่าอาจจะได้เปลี่ยนเป็นบางโตนะคะ บางโตเอาออก บางโตเอาออกแล้วก็เอาตัวใหม่เข้ามา ดังนั้น จากมื้อนี้ไป 2 อาทิตย์เนาะ หมอเข้าเลือด เดี๋ยวก่อน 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 ไปย่านมันปูม จากอันนี้เป็นต้นไป 2 อาทิตย์ ให้กินยาสองตัวนี้ก่อน ถ้ายาสองตัวนี้ทำงาน ก็สิได้ถอยยาตัวอื่น เพิ่มยาตัวใหม่เข้ามา ซึ่งยาตัวใหม่ เขาก็ต้องไปนั่งประชุมกันก่อนว่าตัวใดมันจั่งสิเข้ากับตัวนี้ เพื่อบ่ให้โรคแต่ละโรคมันขัดกัน หมอว่ามันก็เป็นไปได้ เพราะว่ายามันมีผลข้างเคียง ยามีผลข้างเคียงเรื่องขา เรื่องกำลังขาอยู่สองโตตอนนี้ มันมียาตัวยานอนหลับที่ให้แม่น้อยมานั่นก็มีผล ดังนั้นเลยเปลี่ยนยาตอนนอนหลับตัวใหม่ให้ แต่ตัวนี้ห้ามกินเกิน 4 อาทิตย์นะคะ ลองกินตัวนี้ก่อน ถ้ากินตัวนี้แล้วขามันบ่เมื่อยบ่ล้า หมอก็สิได้ตัดตัวนั้นออก แล้วบัดนี้หมอก็สิได้หายาตัวใหม่ให้มันมาคู่กับยานอนหลับ เพื่อรักษาโรคแม่น้อยอันอื่นอีกจั่งซี้เนาะ มันมีไขมัน เบาหวาน ฮอร์โมน ซึมเศร้า ตอนนี้มันซึมเศร้านะ ซึมเศร้าแล้วมันสิไบโพลาร์พร้อมนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้ก็หมอตรวจสองเทื่อแล้วมันยังสูง ก็ให้แม่น้อยมานั่งถ่าอยู่ห้องตรวจ ให้ตรวจเอาเอง ตามที่แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ยังสูงอยู่ มื้ออื่นไปเจาะเลือด แต่ยังบ่ได้มั่นใจว่าสิได้อันใส่เครื่องอัตโนมัติ ก็หยังใส่เครื่องอันวัดความดันอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงได้บ่มื้ออื่น แต่ว่าตรวจเลือดน่ะจองคิวได้แล้วมื้ออื่น หรือว่าภายในมื้อนี้แหละ เดี๋ยวหมอสิส่งข้อความหาแม่น้อยอีกนะคะ ว่าได้หรือบ่ได้นะ ว่าได้คิวบ่ บ่แม่นว่าหมอสั่งปุ๊บขึ้นไปใส่ได้ <coughs> หมอสั่งปุ๊บขึ้นไปใส่ได้คือเมืองไทยบ่เด้อค่ะ ส่วนในเรื่องความคันของแม่น้อยนี่ <coughs> มื้ออื่นเขาก็สิตรวจให้นำค่ะ ตรวจให้นำ ตรวจตับ ตรวจค่าของตับ ตรวจความคัน แล้วก็ตรวจค่าของอันความดัน แล้วก็ตรวจเลือดที่ว่ากินยาไปนี่ เขาก็สิ มื้ออื่นตรวจหลายอยู่ค่ะ มื้ออื่นนี่เจาะเลือดคือสิหลายอยู่ หลังจากเจาะเลือดแล้วสิได้ใส่เครื่องอัตโนมัตินำบ่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ เครื่องวัดความดันอัตโนมัติ แต่จากนี้ไป 2 อาทิตย์ก็คือทดลองยาสองตัวนี้ก่อน หลังจากนั้นถ้าจะเป็นจั่งใด หมออาจสิโทรมาถาม หรืออาจสิเฮาไปหา เพื่อที่สิปรับยาทั้งแผงใหม่หมดอีก มันบ่ง่ายเด้อ บ่ง่าย เพราะว่าหมอบอกว่าถ้าอาการ แม่น้อยบอกอาการน่ะ ถ้ามีอิหยังแบบสะเทือนใจหรือตื่นเต้นอิหยังนี่ มันสิฮ้อนวืบขึ้นไปในโตฮ้อน มันสิหอบขึ้นหน้าเลย ฮ้อนขึ้นหน้า ฮ้อนหมดโต แล้วก็ฮ้อนออกหน้า บัดนี้ปากก็สิแห้ง แล้วก็สิเริ่มสั่นบัดนี้ แล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมือสิสั่น ขาสิสั่น ลางเทื่อก็สั่นพร้อมกัน โดยปกติมันก็สั่นอยู่แล้วจั่งซี้นะ มันอยากสั่นมันก็สั่นจั่งซี้ ยืนล้างถ้วยอยู่ขาก็อ่อนจั่งซี้เนาะ บัดนี้หมอก็เลยว่าเดี๋ยว รายละเอียดทุกอย่างก็คือเดี๋ยวเอาไปเข้าที่ประชุม แล้วก็ลงความเห็นเรื่องยาใหม่อีกเทื่อนึง ค่อยว่ากันต่ออีกพี่น้อง มื้ออื่นสู้ต่อ ต้องรอค่ะ เพราะว่าเราต้องกินยา 2 อาทิตย์เนาะ แล้วก็ต้องรอว่าผลยาออกมามันโอเคไหม ถ้าผลยาออกมาโอเค ก็ต้องลองยาเซตใหม่ ถ้าลองยาเซตใหม่ได้แล้วเรียบร้อยก็คือแม่น้อยก็ไปเมืองไทยได้ เพราะว่าคันอยู่ในช่วงลองยาเฮาไปบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องเปลี่ยนยาเลยล่ะ ตัวนั้นใส่ตัวนี้ เพราะหมอบอกว่าแม่น้อยมันเป็นหลายโรค และโรคเกี่ยวกับระบบประสาท ถ้าเฮาสิปล่อยยาตัวนี้ไป ถ้ามันไปแอนตี้กันอีกก็ยากนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเทื่อนึงเนาะ หิวข้าวแฮงตอนหิวจนสั่น